สวัสดีครับ
เมื่อ สวัสดีค่ะสวยๆค่ะ น้องวันนี้ทำอะไรคะ
มารีวิว
มองทางนี้มองแบบมารีวิวอะไรคะ อะไรเอ่ย
อิสลาม
อิสลามคืออะไร
คืออัน
คืออันไหนอันไหนอะนี่อิสลาม
นี้ อิสลามแหละ
เขาเรียกว่าสลามไม่ใช่เหรอ
นี่
เล่นยังไงครับนี่โอ้ยนี่
ไหม
สลามครับเขาเรียกว่าอิสลามครับไปแล้วนี่เขาเดิน
อิสลาม
เล่นยังไงคะ
นี่อย่างนี้
ลองเปิดดูลองทำดูเป็นไงบ้างปิดไข่ด้วยปิดไข่ เอา เทมาแล้วอุ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยว้ายอะไรเนี่ย หนึมๆนะครับ เหมือนกับแป้งไม่ใช่นะติดมือเปล่า
ติดมืออันนี้
อ๋อขอดูหน่อยทำไงบ้าง อุ้ยเล่นยังไงอ่ะ
นี่อย่างนี้
ก็เป็นนะ bubble อันเนี้ย bubble slime นะครับก็เรียกว่า bubble slime นะครับ ทำจากประเทศจีนนะครับคำเตือนก็อย่าให้เด็กกินกินไม่ได้นะฮะ อ่ะทำยังไงเอ่ยเล่นยังไงใส่ในมือเป็นไงบ้างเอ้ยให้ทำไม อ้ายมันเย็นนะครับมันดูแบบลักษณะแบบ
อุ้ยมันเย็น
อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ยบีบดูแล้ว
ดีไว้
เฮ้ยมันแตกแต่ว่ามันไม่โดนมือนะมันไม่เละนะมันก็พยายามเข้าหาด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมครับเสร็จแล้วก็ไปล้างมือด้วยนะครับแต่ว่า เด็กคล้ายๆแบบมันเอ้ยมันเย็นเหมือนกับมันโดนเปียกโดนมือตลอดเวลาแต่ไม่ใช่นะ ขอ รวมกันได้ไหมรวมกันได้ไหมรวมกันได้ไหมโอ้ยรวมกันได้
ได้
รวมกันได้นะครับ อ๋อแล้วยังไงอ่ะลองหั่นดูเลยหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นนะฮะ ลองตัดดูลองตัดดู ลองตัดดูนะอุ้ยอะไรเนี่ย มันคล้ายๆวุ้นนะไม่ใช่วุ้นนะครับกินไม่ได้นะเป็นลักษณะของ เล่นของเด็กไฮเทครุ่นใหม่นะครับรุ่นผมไม่มีนะ อ๋อนะครับมันกำลังรวมกวมอยู่ใส่ในถุงนี่ว่า อ้าว ก็อย่าลืมครับติดตาม
ติดตาม
ผลงานทาง Facebook
เฟซบุ๊ก
Subscribe
สักกาย
Google Plus
กูเกิลพลัส
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ